สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อและสาขาวิชานะคะที่เกี่ยวข้องกับ วิชาปฏิสัมพันธ์ระหว่าง คอมพิวเตอร์กับมนุษย์นะคะหรือวิชา HCI นั่นเอง วิชา HCI เนี่ยมันเป็น multidisciplinary ก็คือเราจะเรียนหลากหลายหัวข้อมากนะคะหลากหลายสาขามาก อย่างที่เห็นในภาพนี้นะคะ เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าแน่ๆเราต้องเรียนเกี่ยวกับมนุษย์ ถูกไหมคะ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีความรู้ว่ามนุษย์คิดยังไง เห็นไหมคะ ตรงนี้ Human Information Processing มนุษย์ประมวลผลอย่างไร มนุษย์มีการใช้ภาษาสื่อสาร มีการปฏิสัมพันธ์ ergonomic นะ ก็คือสรีระรูปร่างของมนุษย์ ทุกอย่างมันจะต้องเกี่ยว เราจะต้องเข้าใจ ข้อมูลเกี่ยวกับมนุษย์ก่อน เราถึงจะสามารถออกแบบอะไรก็ตามที่เขาอยากใช้และใช้งานง่าย ใช้ได้งานอย่างได้อย่างสะดวก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับมนุษย์เลย มนุษย์คิดยังไง นะ เห็นหน้าจอนี้แล้วมนุษย์จะทำอะไรต่อ นะ หรือเขาต้องการที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายตรงเนี้ย เขาจะต้องมีกระบวนการการทำงาน การคิด การ ทำกิจกรรมอะไรบ้างนะ การสื่อสารเขาใช้ภาษาอย่างไร นะ ภาษาถ้าเราทำแอปพลิเคชันหรือระบบให้ทาง กฎหมายเราก็ต้องเข้าใจภาษา หรือคำศัพท์เฉพาะของเขาในการสื่อสารนะ ergonomic นะ เข้าไปใน ใช้แอปพลิเคชันหรือออกแบบเกม เราก็ต้องรู้ว่าเขาจะใช้นิ้วการวางนิ้วแบบไหนถึงจะเหมาะสมในการเคลื่อนที่ ตัว character ในเกมต่างๆเป็นต้นนะคะ ควรจะใช้เมาส์ ควรจะใช้ ปุ่มไหนในเมาส์นะคะ ตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ สรีระของมนุษย์นั่นเอง นะ ถ้าเราออกแบบให้คนที่พิการเราก็ต้องเข้าใจสรีระของเขา เขาฟังได้อย่างไร หรือเขามีการเคลื่อนไหวได้อย่างไรเป็นต้นนะ ส่วนคอมพิวเตอร์แน่นอนเราก็ต้องรู้ว่า เอ๊ะ มันสามารถทำอะไรให้มนุษย์ได้บ้าง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจคอมพิวเตอร์กราฟิกไปถึงไหนแล้ว เราต้องทันเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์มือถือทำอะไรได้บ้าง เราสามารถเอาฟังก์ชันบนอุปกรณ์มือถือมาทำประโยชน์ หรือทำให้การใช้งานระบบของเราง่ายขึ้นได้ไหม อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เราก็ต้องรู้นะ อุปกรณ์ Input Output มีอะไรแล้วบ้างตอนนี้ จอใหญ่นะ หรือ เอ่อ กล้อง วี อาร์ นะ Headset วี อาร์ ต่างๆนะ เราจะสื่อสารกับ มนุษย์ได้อย่างไรผ่านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ นี่คือสอง key หลักเลยที่เราต้องเข้าใจ แต่มันไม่หยุดแค่นี้ค่ะ สำหรับคนที่ทำงานทางด้าน HCI เนี่ย เราจะต้องรู้ต่อเนื่องด้วยว่าเขานำระบบหรือแอปพลิเคชันของเราไปใช้ในสิ่งแวดล้อมแบบไหน เช่น เขาทำแอปพลิเคชันเพื่อใช้ในการตัดสินช่วยในการสื่อสารของกรรมการในการตัดสินกีฬาฟุตบอล เราก็ต้องเข้าใจว่าโอ้โหเขาจะไปใช้ในสนามกีฬานะ ซึ่งมีกองเชียร์ดังมาก นะ กองเชียร์ดังมากยังไม่พอแสงอาจจะแรงอีก เพราะฉะนั้นการออกแบบแอปพลิเคชันของเราอาจจะไม่ใช่ เป็นทางเสียงธรรมดา แต่อาจจะต้องเพิ่มการสั่นเข้าไปในแอปพลิเคชันด้วย เพื่อให้กรรมการที่วิ่งอยู่ในที่เสียงดังนะ สามารถรับรู้ได้ว่าเนี่ยกำลังจะอยากสื่อสารกับเขานะ แอปพลิเคชันกำลังทำงานอยู่นะนะ อันนี้คือ use and context ก็คือเข้าใจว่าตัวระบบของเราเนี่ยจะไปใช้ที่ไหน มีผลกระทบกับคนในองค์กรกี่คนอย่างไรบ้าง นะ สิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไร นะ ตรงนี้คือ use and context ส่วนที่สาม ส่วนที่สี่นะคะ ส่วน ส่วนที่สำคัญมาก ตรงนี้ก็คือเอ่อกระบวนการในการพัฒนา นะ กระบวนการในการพัฒนาตามหลัก HCI เนี่ย ไม่ใช่แค่เขียนโปรแกรมอย่างเดียว แต่มันคือการประเมินผล ประเมินผลมันมีวิธีการประเมินผลระบบหรือแอปพลิเคชันในแต่ละกระบวนการการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ไม่เหมือนกัน ความเหมาะสมทางด้านงบประมาณและเวลาก็แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นทางด้าน HCI เราไม่ใช่เรียนรู้ว่ามนุษย์ทำงานอย่างไร หรือคอมพิวเตอร์มีความสามารถอะไรที่จะมาสนับสนุนมนุษย์ได้แค่นั้น เราต้องเข้าใจว่าการนำระบบหรือแอปพลิเคชันตัวนี้ไปใช้เนี่ย มันมีผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมของเขา หรือสิ่งแวดล้อมของเขามีผลกระทบต่อการใช้งานระบบอย่างไร สิ่งแวดล้อมของเขามีบุคคลรอบข้างที่จะได้รับผลกระทบกับการนำแอปพลิเคชันนี้ไปใช้หรือไม่ นะ ในกระบวนการพัฒนา ทาง HCI จะนำเทคนิคในการประเมินผล เทคนิคหรืออุปกรณ์ที่มีผลช่วยในการประเมินผล เนี่ยคือวิชา HCI เรามีวิธีการประเมินผลอย่างไร อุปกรณ์ที่ใช้ในการประเมินผลที่นำมาใช้ในการพัฒนาให้ระบบเป็นที่ต้องการหรือใช้งานง่ายของมนุษย์เนี่ยมันทำอย่างไรบ้างนะ นี่คือเอ่อหัวข้อคร่าวๆที่เราควรจะต้องเรียนรู้ทางด้าน HCI ถ้าเราจะทำ HCI ได้ดี เราต้องมีความรู้ทั้งทางวิศวกรนะ ก็คือเราจะต้องรู้เทคโนโลยีไปถึงไหนละ เราจะสามารถเอาเทคโนโลยีมาตอบโจทย์ให้กับมนุษย์ได้อย่างไรบ้าง แน่นอนนะ มนุษย์คิดอย่างไร จิตวิทยานะ การเห็นสีเห็นหน้าจอแบบนี้ของมนุษย์มีผลต่อการทำงานของเขาอย่างไรนะ human factor หรือสรีรวิทยาพวกนี้นะ ก็คือมนุษย์เนี่ยมีการทำงานอย่างไร สรีระเป็นยังไง จะใช้นิ้วให้กดรัวๆขนาดนี้ได้นานแค่ไหน เขาจะปวด เขาจะเจ็บร่างกายอย่างไรนะ Computer Science แน่นอนคุณเขียนโปรแกรมนะ เราต้องเข้าใจโปรแกรมเมอร์ เขาจะเป็นคนพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาตามสิ่งที่เราออกแบบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ข้อจำกัดทางด้านซอฟต์แวร์ด้วยว่ามันทำอะไรได้บ้าง แน่นอนการสื่อสารเรื่องภาษา เราก็ต้องมีความรู้ทางด้านสังคม อย่างที่บอกคือระบบนี้จะเอาไปใช้แล้วมันจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางสังคมของเขาอย่างไรบ้าง เช่นเอาระบบนี้ไปใช้ เขาจะไม่ได้เจอเอ่อเอ่อเพื่อนร่วมงานคนนี้เลย เพราะต่อไปเขาไม่ต้องเดินถือเอกสารไปให้เพื่อนร่วมงานคนนี้ละ เขาแค่ส่งผ่านระบบของเราไป เอ่อ ตรงนี้มันจะมีผลต่อสภาวะแวดล้อมการทำงานไหม ความเป็นเพื่อนมันทำให้การทำงานง่ายขึ้น ถ้าเรามาใช้แอปพลิเคชัน มันจะมีผลในการตัดสินใจการทำงานของมนุษย์หรือเปล่าอย่างไร Ethnography ก็คือเข้าใจในสภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อมของเขาจริงๆ เราไม่ได้เอาระบบหรือ mobile application ตัวนี้ไปใช้ในห้องแลบ แต่เขาจะต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ สิ่งแวดล้อมของเขาเป็นอย่างไร มีเสียง มีสี มีแสงเยอะขนาดไหน มีมารบกวนอย่างไร หรือเขาจะไปใช้ในชั่วโมงเร่งรีบของเขา แอปพลิเคชันต้องตอบโจทย์พวกนี้ให้ได้นะ แน่นอนการออกแบบให้มันสวยงามและขายได้ Marketing แบรนด์ การตลาดนะ การทำยี่ห้อสินค้า การออกแบบ อันนี้ก็สำคัญเช่นกัน เพราะฉะนั้นนี่คือสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อ HCI คนที่ทำงานด้าน HCI เนี่ยจะต้องมีความรู้หลากหลายด้านนะ จะต้องสามารถตามทันเทคโนโลยีทั้งทุกๆด้านว่างั้นเถอะนะ เพราะฉะนั้นเราจะเหมือนเอ่อรู้อย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่ให้ทันสมัยเพื่อที่จะนำมาพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือระบบที่ผู้ใช้ต้องการส่วนเทรนด์นะ HCI ตอนนี้มันก็เริ่มมาตั้งแต่แรกๆแหละ แต่สิ่งที่มันตามมาตอนนี้คือพวก User eXperience Design นะ การออกแบบ ประสบการณ์ของผู้ใช้ ทำยังไงผู้ใช้จะมีประสบการณ์ที่ดีขึ้นนะในวิชานี้อาจารย์ก็จะพูดถึงตัวนี้ด้วยนะพูดถึงการออกแบบด้วยนะพูดถึงหลาย ๆ อย่างทางเทคโนโลยีด้วยว่ามันไปถึงไหนละ อุปกรณ์ Input Output ไปถึงไหน ตรงนี้เราต้องมีความรู้หลาย ๆ ด้าน เทรนด์นะอย่างที่บอกตัวที่มาแรงในปัจจุบันก็คือ User eXperience Design เขาจะบอกว่าไม่ใช่ระบบที่มันใช้งานง่ายอย่างเดียวละแต่ใช้งานแล้วจะต้องเป็นที่พึงพอใจ ผู้ใช้มีประสบการณ์ที่ดีในการใช้ ตัวนี้เป็น key บริษัทใหญ่ๆนะจะเริ่มให้ความสำคัญจากกับพวก HCI มากขึ้น เพราะอะไร เพราะฮาร์ดแวร์มันเท่าเทียมกันนะการเขียนฟังก์ชัน การทำงานนะที่ซับซ้อนโปรแกรมเมอร์ก็ทำได้ แต่ฟังก์ชันพวกนี้นะมันจะมานำเสนอการทำงานให้ผู้ใช้ใช้งานได้ง่าย และมีประสบการณ์ที่ดีได้อย่างไร ตัวนี้จะเป็นจุดขายของแอปพลิเคชันหรือระบบของเรา ระบบ สอง ตัวสามารถทำงานได้เท่ากัน ผู้ใช้จะเลือกตัวที่มันให้ประสบการณ์ที่ดีในการใช้งานกับเขานะเพราะฉะนั้นการลงทุนนะของบริษัทซอฟต์แวร์ที่พัฒนาซอฟต์แวร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเริ่มเห็นความสำคัญของ User Experience Design แล้วก็ Human Computer Interaction มากขึ้น เพราะโปรแกรมเมอร์หรือฮาร์ดแวร์นะสามารถทำงานได้เท่าเท่าเทียมกัน มันเอ่อมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ฮาร์ดแวร์การพัฒนาซอฟต์ฮาร์ดแวร์เนี่ยมันแตกต่างกันน้อยลงนะไม่เหมือนสมัยโบราณเอ่อที่ทางการพัฒนาทางฮาร์ดแวร์มันค่อนข้างสูงอยู่นะแต่ตอนนี้การใช้งานของผู้ใช้เนี่ยเป็น key สำคัญเลยว่าผู้ใช้จะซื้อสินค้าของเราหรือไม่จะซื้อระบบของเราหรือไปซื้อระบบคู่แข่งของเรา มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์การใช้งานของเขาหน้าตาแอปพลิเคชันของเรานะหรือการใช้งานของเราการเข้าถึงฟังก์ชันที่สำคัญของผู้ใช้ เพราะฉะนั้น HCI เป็นส่วนที่สำคัญมากที่จะทำให้บริษัทซอฟต์แวร์อยู่รอดหรือไม่อยู่รอดนะ Agoda Google มีทีม User Experience Design Human Computer Interaction Design ที่ใหญ่พอสมควร เขาจะมาศึกษาในองค์ประกอบเล็กๆ ที่ทำให้ประสบการณ์ของผู้ใช้เนี่ยมันดีและมันแตกต่างจากคู่แข่งของเขานะทำไมคนใช้ Google ทำไมไม่ใช้ Ask ทำไมคนใช้ ไลน์ ไม่ใช้ WhatsApp นะตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีทีมที่มาศึกษาการใช้งานของผู้ใช้ที่ดี เราจะได้แอปที่มีหน้าตา แล้วก็มีการทำงานเนี้ยที่ตรงกับความต้องการของผู้ใช้มากขึ้น ตรงเนี้ยทำให้ซอฟต์แวร์ของเราอยู่รอดได้นะ มันจะไม่ไม่ใช่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกโหลดมาใช้งานแล้วลบทิ้งถูกลบทิ้งไปภายในอาทิตย์แรกนะตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นนี่คือ หัวข้อที่สำคัญในการเรียน วิชา HCI แล้วคนที่จะทำ HCI หรือ User Experience Design จะต้องมีพื้นฐานข้อความรู้ตรงตรงด้านต่างๆตรงนี้นะเพื่อนำไปพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เป็นที่ต้องการของผู้ใช้เป็นที่ต้องการของตลาดนะมีความแตกต่างจากซอฟต์แวร์คู่แข่งนั่นเองนะวันนี้อาจารย์ก็จะขอพูดหยุดไว้ตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะทางด้าน หัวข้อ Human Computer Interaction โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ